เอานะครับ เราได้หมายใหม่นะครับ หมายที่สองหมายที่สองจะว่าไง จะเป็นไงต้องไปดูกันนะครับ
ลง ลงสิครับ
หมายนี้เป็นหมาย
สุดท้าย
หมายที่เราหาไว้
ตอนไหน หาไปตอนไหนก่อน
<laughs> นะ
ไม่ได้หาไปเลย
เออ เดินดีๆนะระวังลื่น
แน่แล้วผมจับตรงนี้
ว่าเอาคุมานี่ แล้วถ้าไม่ดีมันก็ถอดรองเท้าก็ได้
นี่เนาะ
โอ้ดูนะครับก็ได้ก็ได้บืนลงไปนะครับ ดูนะครับ ที่เราจะไปตกปลากันนะครับ
โอ้โหแม่เจ้า
หลักที่เราจะลงนะครับ ตอกหลักไว้มีมีเชือกด้วย
โอ้ขาวขึ้น
มีเชือกลงไปนะครับ เชือกติดอะไรอีก
ลงอย่างต้องมีลงอย่างระมัดระวังนะครับค่อยๆลง เอาของหนักลงไปก่อน ครับ
ที่เราจะลงไปอีกนะครับนู่นจุดหมายเราอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงต้นมะขบ ว่าจะไปนั่ง ร่มมะขบ โอ้โห
ฟับ เป็นไงล่ะ
เนี่ย
เท่สิ ต้องใช้เชือกด้วย
ครับ เดี๋ยวจะพาลงนะครับ
หาไม่เลย
ตัวนี้ต้องมีลื่นครับ
ไม่ต้องลื่นใช่มันลื่นอยู่แล้ว
มีแต่หินนะครับ
มึงเอ้ยตอนลงขนาดนี้โตขึ้นกูขึ้นไงมัน
ขึ้นไม่ต้องพูดถึงครับ
ไม่ขึ้นไม่ได้
<laughs> มา
งั้น อ้าวสูตรไหนต่อ
นี่นะครับวิวเราครับ พวกกับไม้นี้น่าจะดีอยู่นะมั้งครับ น่าจะ โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ล้มลุกคลุกคลานแล้วครับ กลัวเรียบร้อยกลัวมีได้แผล
ไม่มีครับลื่น กูให้เปิดไว้
โอ้ตรงนี้น่าน่าจะ
ตอนปูสารนี่เหรอ
น่าจะได้อยู่นะครับหมายนี้นะครับ โอ้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว